สวัสดีครับ พบกับผม Blink Blink Drive ครับ วันนี้เราจะไม่ทำคลิปเจาะลึกอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเบาสมองกันมานิดหน่อยแล้วกัน อยากจะทำคลิปที่มันเรียกได้ว่าใครๆก็ดูได้ แล้วก็เอาเป็นฟังเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเรื่องนิทานเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ Tesla Cybertruck คือจริงๆเนี่ย Tesla Cybertruck เนี่ยมันเปิดวางขายมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะแล้วก็เปิดวางขายมาเป็นปีละ แล้วก็เริ่มมีคนซื้อมาขับกันเยอะมากมายละ แต่ยังไม่มีใครที่ทำ road trip จริงๆจังๆ road trip ที่ว่านี่คือแบบมันเหมือนกับปั่นไมล์ challenge เลยนะครับ คนเนี้ยชื่อแซคนะครับ เป็นเจ้าของ Tesla Cybertruck วันแรกที่เขาได้มา เขาก็เอาไป wrap wrap เสร็จปั๊บลุยเลยนะครับ ก็เอาไปขับ road trip ขับไปทั้งหมด สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโล หรือ สามพัน ไมล์ใช้เวลา สาม วัน คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่คือแบบ โอ้โห ปั่นไมล์มาก ๆ เลย เฉลี่ยกันเนี่ยวันหนึ่งจะขับประมาณ พันหกร้อย กิโลนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันครับ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้จับประเด็นนะ ไม่ใช่ความทนทานของมอเตอร์และแบต คือจริงๆอ่ะความทนทานของมอเตอร์และแบตเรารู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเทสลาเนี่ยมาทำตลาดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะ ตั้งแต่ Tesla Model S ละ แล้วทุกคนก็เริ่มตอนนั้นยังมีเขาเรียกว่ามีคำถามมีข้อกังขาว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันจะทนจริงไหม ก็มีคนหลายคนที่เอาไป road trip นะ แล้วก็ไม่ได้ตายกลางทาง ก็คือสามารถกลับมาถึงเมืองได้นะครับ แต่ตอนนั้นคำถามคงไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับความทนทานของแบตอย่างเดียว มันเกี่ยวกับเรื่องการที่คุณขับไปแล้วคุณจะมีสถานีชาร์จไหม ซึ่งก็มันเป็นการพิสูจน์ที่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วก็คือแถวๆปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า คุณขับทั่วอเมริกาได้โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนหาสถานีชาร์จละนะครับในปีนั้น ดังนั้นเนี่ยคำถามต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความทนทานของแบตมอเตอร์ว่าจะสามารถขับ road trip ไกลๆได้ไหมโดยที่รถไม่พัง หรือต้อง maintenance ระหว่างทางก็ไม่มีนะครับสองก็คือเรื่องสถานีชาร์จก็ตัดออกไปเพราะว่าทุกวันนี้สถานีชาร์จเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสถานีชาร์จกัน แต่เรื่องที่ สาม ที่เราอยากจะคุยกันวันนี้ก็คือ Full Self Driving เฮ้ย คนคนเนี้ยเขาบอกเองนะว่าเขาขับรถกระบะ Tesla Cybertruck เป็นระยะทาง สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลก็ประมาณ ห้าพัน กิโลแล้วกันผมตีเขาห้าพัน กิโลเขาบอกว่าเขามีแค่เขาโดน disengagement อะทั้งหมด สาม ครั้งเท่านั้นเองก็คือ disengagement สาม ครั้งคืออะไร คือสมมุติว่ารถอ่าเทสลาของคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณมาใช้ที่อเมริกา คุณจะเปิด full self driving ใช่ไหมขับจากจุดหนึ่งจากจุด A ไปจุด B ผมสมมติง่ายๆเลยนะ ผมขับจากบ้านผมไปสนามบิน ถ้ามันมีscenario ไหนก็คือเหตุการณ์ไหนที่รถเทสลามันไม่เข้าใจหรือว่ามันไปต่อไม่ได้ ตัวรถจะส่งสัญญาณเตือนมาที่ห้องโดยสาร แล้วก็จะมีรูปพวงมาลัยสีแดงขึ้นตรงหน้าจอนะครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการ take control ซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ทำการ take control ทั้งหมดอ่ะสามครั้งเท่านั้นเองจากระยะทาง สี่พันแปดร้อย กิโล แม่เจ้า คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาพูดเลยว่า พัน ไมล์หรือว่า พันหกร้อย กิโลอ่ะเขาจะ take control อ่ะหนึ่งครั้ง ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนกับสวรรค์เลยมันเหมือนกับมีหุ่นยนต์มาขับให้ อันนี้ผมมองว่ามันจะเป็น generation ถัดไปของการแข่งขันเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเราแข่งขันกันเกี่ยวกับเรื่องแบตกับมอเตอร์ เกี่ยวกับเรื่องความคุ้มค่าของการใช้งานใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ จะเป็นเรื่องสถานีชาร์จ แต่ถ้า สอง อย่างนี้มันหมดไป อย่างที่ สาม ที่ค่ายรถจะมาแข่งกันก็คือเรื่อง autonomous driving เพราะว่าคุณคงไม่ต้องการ road trip ด้วยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สาม วิตลอดเวลามั้ง อันนั้นก็คือเป็นเรื่องมอเตอร์ใช่ไหมไม่มีแน่นอน คุณก็คงไม่ต้องการรู้มั้งว่าแบตคุณชาร์จได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดสถานีชาร์จมันมีทุกๆ ห้าสิบ กิโล ก็ตัดเรื่องแบตเตอรี่ออกไป อาจจะแวะเยอะขึ้นถ้าแบตเตอรี่คุณเล็ก แต่ถ้าเกิดสถานีชาร์จมันเพียบพอเหมือนฝั่งอเมริกา คุณก็ตัดเรื่องนี้ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะดวกสบายอย่างที่ สาม ที่จะมาก็คือ Full Self Driving ซึ่งเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ นิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่า <laughs> นะครับคือถ้าจะซื้อ Tesla ขับในอเมริกาคุณจะมี Full Self Driving นะครับ ก็คือ Full Self Driving ของเขานั้นนะใช้เวอร์ชัน สิบสองจุดห้าจุดห้าจุดสาม นะครับ รถกระบะ Tesla Cybertruck คันนี้ใช้ฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ อย่างที่รู้กันก็คือไม่มีเรดาร์ละ แล้วก็ไม่มีอัลตราโซนิกตำแหน่งกล้องจะแตกต่างจาก Tesla Model สาม กับ Model Y ที่ขายในบ้านเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยการ training data ทุกอย่างเนี่ยต้อง train ใหม่หมดเลย เขาก็บอกว่าเขายอมรับจริงๆนะแซกยอมรับจริงๆว่าเขาขับเองจริงๆอ่ะแค่ แปด กิโล คือเขาจับระยะทางที่เขาขับด้วยนะว่าเขาขับเองอะกี่กิโลเขาบอกว่าจาก สี่พันแปดร้อย กิโลเนี่ย Full Self Driving อ่ะจากฝั่ง West Coast ก็คือฝั่งแคลิฟอร์เนียมาถึงนิวยอร์กนะครับ ภาพนี้คือภาพนิวยอร์กนะครับ Times Square ตรงเนี้ยขับมา สี่พันแปดร้อย กิโลเขาขับเองทั้งหมด แปด กิโลเขาบอกว่าไอ้ แปด กิโลนั้นน่ะเป็นระยะทางที่ต้องขับใน parking lot คือใน parking lot ส่วนใหญ่จะเป็นใน parking lot เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า scenario ไหนที่มันโดน disengage แต่เขาพูดคำนี้ว่ามันเหมือนกับการที่เราเหาะจาก parking lot หนึ่งไปอีก parking lot หนึ่งก็คือที่จอดรถหนึ่งไปอีกที่จอดรถหนึ่งคุณลองคิดง่ายๆนะครับ ที่จอดรถบ้านคุณ คุณกดเปิด full self driving คุณจะต้องมาจับพวงมาลัยรถอีกทีหนึ่งตอนที่คุณไปถึงสนามบินแล้ว สมมตินะปลายทางคุณคุณคือสนามบินขับมาประมาณ ห้าสิบ กิโลก็ได้ปลายทางคุณถึงสนามบินทำไมถึงต้องจับพวงมาลัย เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้หน่อยนิดหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายเรื่อง full self driving แบบสั้นๆนิดนึงแล้วกันไม่เจาะลึก <laughs> ไม่เจาะลึกนะครับ คือพยายามจะทำคลิปที่แบบว่าทุกคนฟังได้แล้วเป็นพอดแคสต์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่า full self driving เนี่ยมันจะมีระบบ network เขาเรียกว่า end to end network นะครับ ซึ่งณปัจจุบันบนโลกนี้มีแค่ สอง ค่ายบนโลกที่ใช้ระบบ end to end network นะครับหนึ่งก็คือ Tesla แล้วก็อันดับ สอง ก็คือ XPeng นะครับ ไปดูคลิป XPeng ก็ได้ตรงคลิปนี้เลย XPeng ใช้ระบบ end to end network ตามแบบ Tesla เลย end to end network คืออะไร ขอสั้นๆ ง่ายๆเลยแล้วกัน ก็คือการตัดสินใจแบบ เอ ไอ ก็คือว่าใช้ เอ ไอ ในการมาตัดสินใจไม่ใช้ระบบ C พัดหรืออัลกอริทึมละที่แบบว่า yes no okay อะไรเงี้ย คือแบบ if else เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ใช่อย่างนั้น end to end network จะเป็นการตัดสินใจโดยใช้ environment รอบด้าน ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบด้าน มาช่วยในการตัดสินใจ มีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ในการที่จะต้องเจอสถานการณ์ไหนบ้าง ไม่ใช่ว่ารถตำรวจขับผ่านปุ๊บแม่งจอดเลยอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ใช่ไหม คือถ้าถ้าลองคิดง่ายๆ ก็คือถ้ารถตำรวจขับผ่าน รถตำรวจไม่ได้เปิดไซเรน รถตำรวจไม่ได้อยู่ข้างหลังเรา ไม่ได้เปิดไซเรนใส่เรา ไม่ต้องจอด แต่ถ้าเป็นอ่า C พัดเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ได้สอนเขาอะก็อาจจะเป็นรถตำรวจขับผ่านปุ๊บจอดเลย <laughs> นะครับประมาณนี้ และ end to end network อ่ะ ผมเคยอธิบายเรื่อง full self driving แบบ end to end network ลงไปใน เอ ไอ Day กับพี่ชัยนะครับ ลองไปดูกันได้ในคลิปนี้สำหรับคนที่สนใจ ลึกๆเลยเกี่ยวกับเรื่อง end to end network นะครับที่เราคุยกันกับพี่ชัยนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆแล้วกันคือ end to end network ก็คือ เอ ไอ ขับรถนั่นแหละอ่ะถ้าเราพูดกันตามภาษาชาวบ้าน เอ ไอ มาขับรถให้เรา ไม่ใช่แบบอัลกอริทึมโปรแกรม C พลัส นะ ก็ end to end network เนี่ยก็การการขับขี่บนท้องถนนที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ก็คือพวกแบบว่า local road ในอเมริกาเขาใช้คำว่าใช้ local road ก็คือเป็นพวกแบบถนนในหมู่บ้าน ถนนในเมือง ถนนที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง ซึ่งตัวเนี้ย scenario เนี่ยมันยากมาก เขาก็ไป train ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนถนนไฮเวย์เนี่ยเขาใช้อ่า C พัดพัด Autopilot มาก่อนหน้านั้นก่อนละ แล้วก็ตอนเนี้ยก็เพิ่งมาพัฒนาใหม่ก็คือไฮเวย์ก็ใช้ end to end network ละ ก็คือใช้ เอ ไอ ขับ พูดง่ายๆคือถ้าเราพูดคำว่า end to end network ก็คือให้ เอ ไอ ขับให้นะครับพอให้ เอ ไอ ขับให้เนี่ยในช่วงของไฮเวย์เนี่ยมันได้แต่ parking lot อะก็คือที่จอดรถอะเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เชื่อไหมว่าอีลอนเคยพูดในงานของผมจำไม่ได้ Investor Day นี่แหละที่พูดเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ ห้าจุดศูนย์ นะครับ คือ เอ ไอ ห้า ก็บอกว่า เอ ไอ สี่ เนี่ยมีข้อจำกัดก็คือไม่สามารถทำการขับขี่ในที่จอดรถได้ เขาบอกว่าที่จอดรถอะเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะ คือจริงๆอะเราอะชินกับการขับรถในที่จอดรถมานานแล้วไง ผมมั่นใจเลยพวกเราไม่เคยขับเกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอกเวลาเรากำลังจะหาที่จอดรถ หรือว่าเรากำลังเข้าไปในที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้า เพราะอะไรหรอ เพราะว่าเราต้องใช้ความระมัดระวัง ระวังว่ารถคันนู้นคันนี้จะถอยออกมา แล้วลองคิดดูดิครับในที่จอดรถมีรถเป็นร้อยคัน สายตาของมนุษย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เอ๊ะรถคันนี้มันกำลังขยับ เอ๊ะรถคันนี้มันกำลังขยับ เราแค่ดูแบบความเคลื่อนไหวเนาะ เรามี sense อะคือเรามองด้วย sense ได้ แต่หุ่นยนต์มันไม่ใช่อย่างนั้น เอ ไอ เนี่ยมันต้องวิเคราะห์รถทุกคัน มันต้อง register รถทุกคันลงไปในระบบของมันอะคือหน้าตาจะเป็น display เป็นอย่างนี้เลยเวลามันอยู่ใน parking lot อะเราสังเกตดีๆไหมว่ามันจะต้อง register รถ ไอ ดี ทุกคันอะเข้าไปในระบบ แล้วมันก็ต้องเช็คว่ารถคันไหนกำลังเขยื้อน ถ้ารถคันไหนเขยื้อนปุ๊บมันจะ mark รถคันนั้นเป็นสีแดงเลย แล้วลองคิดดูดิครับ คือจริงๆใน local road อะรถที่อยู่ในหน้าจอจะมีไม่เกิน สี่สิบ คัน ผมมั่นใจเลย ไม่เกิน ยี่สิบ คันในหน้าจอ ยิ่งวิ่งบนไฮเวย์น้อยมากต้องสังเกตดีๆ ถ้าวิ่งบนพวกถนนไฮเวย์เราจะเห็นรถในหน้าจอน้อยกว่าใน local road นะ local road ก็คือพวกถนนที่แบบอยู่ตามในตัวเมืองหลวงนะครับ คือในอเมริกาเนี่ย local road นี่ห้าเลนนะครับ ไปแบบว่าสวนกันประมาณ ห้า เลน สี่ เลนได้เลยนะ แต่ถ้าในไทยอย่างเงี้ย local road มันอาจจะมีถนนเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ย ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ local road ในในไทยก็จะเป็นพวกสีลมหรือไม่ก็ชิดลมนะฮะที่ไม่ใช่ทางด่วนอะไรนะ ก็คือเป็นพวกทางธรรมดาเขาเรียกว่า local road ซึ่งไอ้ทางพวกเนี้ยก็รถเยอะแล้วนะไฮเวย์รถน้อยกว่า local road ในการที่เราจะต้องคำนวณ เพราะว่าไฮเวย์เนี่ยเราดูแค่เลนไม่กี่เลน แต่ local road เนี่ยเราต้องดูหลายปัจจัยมาก ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวตรงสี่แยกนะครับ ซึ่งผมจะไม่เจาะลึกในคลิปนี้ แต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ว่ามันต้อง disengagement ไง เพราะวันหนึ่งเขาขับ พันหกร้อย กิโลไง แล้วพอมาถึงที่หมายอ่ะเขาก็ต้อง disengagement เพื่อจอดรถเอง อันนั้นแหละเขาถึงบอกว่าเฮ้ยมันแค่จอดรถไม่ได้เท่านั้นเอง หรือไม่บางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจ ซึ่งเขาไม่ได้บอกในนี้ แต่ถ้าลองอ่านดีๆเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเหมือนกับการที่เดินทางจาก parking lot หนึ่งไป parking lot หนึ่งนะครับ ซึ่งตอนไปถึง parking lot อะตอนที่ผมขับรถกับพี่วิว Tesla Model S ในคลิปนี้นะครับที่ไปส่ง McDonald's กัน เราก็ไม่สามารถให้รถมันจอดเองได้ คือเราต้องหยุด disengage รถก่อน จากนั้นปุ๊บเราก็ขับในที่จอดรถ จากนั้นปุ๊บพอเราเจอที่จอดเราถึงจะทำการ auto park ได้ เราไม่สามารถให้รถมันสแกนหาที่จอดรถได้นะครับ ยังทำไม่ได้ในเวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่งเขาก็บอกนะว่าเขารอเวอร์ชัน Full Self Driving เวอร์ชันสิบสาม ซึ่งอีลอนบอกว่ามันจะดีกว่านี้ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ ห้า เท่านะครับอ่ะเอาละก็กลับมาตรงที่ว่าเขาขับรถ แปด กิโลนะครับสรุปกันคือว่าเขาขับรถแค่ แปด กิโลจาก สี่พันแปดร้อย กิโลเนี่ยคือเขาขับเองแค่ แปด กิโล ซึ่งในนั้นก็คือการขับไปหาที่จอดรถ แล้วก็ประคองรถในกรณีถ้ารถมันมีปัญหาก็มีแค่ สาม ครั้งนะครับ three disengagement ก็มาถึงใน scenario หรือว่าสถานการณ์ที่เขาบอกว่าเขาว้าวกับ Full Self Driving เวอร์ชันใหม่มาก ๆ เลยนะครับ สถานการณ์แรกก็คือ Smooth Lane Change นะครับ เปลี่ยนเลนได้เหมือนคนขึ้นมาก ๆ คือเวลารถมันเปลี่ยนเลนเนี่ย ถ้าเกิดลองคุณลองไปใช้ Full Self Driving เวอร์ชันสิบเอ็ด นะ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีให้ใช้ละ แต่คุณไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ คลิปของผมเนี่ยที่ผมใช้ขับขี่เป็น Full Self Driving เวอร์ชันสิบเอ็ด นะ คือเราจะดูในคลิปนี้ได้เลยว่าในคลิปนี้เนี่ยมันเวลามันเปลี่ยนเลนเนี่ยมันไม่ค่อย smooth คือรถผมตอนนั้นเป็น Full Self Driving ประมาณเวอร์ชันสิบเวอร์ชันสิบเอ็ดนะผมจำตัวเวอร์ชันไม่ได้ แต่พอมันเป็นเวอร์ชันสิบสองเนี่ยการเปลี่ยนเลนเนี่ยมันทำได้เหมือนคนอย่างมาก ก็คือไม่ได้แบบกระชากออกกระชากเข้าอะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือ passing and moving back over immediately ก็คือหลังจากที่เขาแซงเสร็จเรียบร้อยอะรถมีมารยาทนะครับแซงรถเสร็จปั๊บกลับมาเลนเดิม เพื่อไม่ไปบล็อกเลน passing lane ที่ในอเมริกาเนี่ยเลนซ้ายสุดก็คือเลนที่ขับเร็วที่สุดอ่ะมันเป็น passing lane ก็คือไม่ไปบล็อกรถที่กำลังแบบพุ่งมาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเป็นมารยาทที่จริง ๆ มันน่าจะเป็นสิ่ง mandatory ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะทำกับรถทุกคันนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือมนุษย์แต่ละคนก็ขับรถไม่เหมือนกัน แต่พอมันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีมารยาทก็คือ พอเขาแซงเสร็จปั๊บเขากลับมาเลนเดิม อันนี้เขาเขาชื่นชมเลยนะเขาบอกโหบางทีเนี่ยตัวเขาขับเองอ่ะเขายังเผลอเลยขับแบบเลนซ้ายสุดคาไว้ไงที่ไทยก็คือเลนเร็วสุดก็คือเลนขวาเนาะขับเลนขวาคาไว้เลย แต่ที่เนี่ยก็คือเลนซ้ายคาไว้ ซึ่งมันผิดแต่มันผิดมารยาทแต่มันผิดกฎหมายไหมถามว่ามันผิดไหมมันมีกฎหมายนะบางรัฐ อย่างเช่นบางรัฐเนี่ยอย่างรัฐเท็กซัสอะถ้ารถบรรทุกอะอยู่เลนซ้ายตลอดเวลารถตำรวจจับได้นะครับแต่ถ้ารถธรรมดาไปอยู่ ถ้ายังความเร็วที่เป็น speed limit อะก็อาจจะอนุโลมได้นะครับ อีกอันนึงก็คือว่าที่เขาแปลกใจเลยอ่ะก็คือเวลามันมีรถพยาบาล หรือว่ารถดับเพลิง หรือว่ารถตำรวจมันขับมาจากด้านหลังอ่ะแล้วมันเปิดไซเรนคือบางทีเนี่ยต้องเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับปอเต็กตึงที่ไทยหรือว่ารถกู้ภัยที่ไทยอ่ะคือที่อเมริกาเนี่ยเวลามีรถพยาบาลเขาขับแล้วเปิดไซเรนมานะครับมันไม่ใช่มารยาทนะมันคือกฎหมายเลยอ่ะคุณไม่ควรจะไปจอด คุณไม่ควรจะไปขับแข่งกับเขาเหมือนกับเขาขับมา ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะแล้วคุณก็ขับ ร้อยยี่สิบนำหน้าเขาอ่ะไม่ได้นะ คุณต้องหลบขวา เพราะถ้าเกิดรถถ้าเกิดตำรวจมาเห็นหรือแม้กระทั่งรถพยาบาลอ่ะเขามีกล้องหน้ารถอ่ะเขา report คุณได้นะว่าคุณพยายามขับกวนตีนแล้วบล็อกทางเขาอยู่นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดไม่ไม่เพราะเลยนะ เพราะว่าผมเห็นเคสบางเคสในประเทศไทยแล้วแบบอึ้งอึ้งเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไปขับบล็อกทางเขาได้ยังไง เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยการขับบล็อกทางรถพยาบาล คือแบบรถพยาบาลขับเปิดไซเรนอยู่แล้วคุณไปขับบล็อกทางเขาอ่ะคุณผิดกฎหมายนะครับนี่ขึ้นศาลได้เลย เพราะว่าคุณกำลังฆ่าชีวิตผู้คนที่อยู่ในรถพยาบาลคันนั้น เราไม่รู้นี่ว่าเขาป่วยมาแค่ไหนเขาอาจจะ โดนหมากัดก็ได้แล้วไปโรงพยาบาลหรือเขาอาจจะต้องผ่าตัดหัวใจที่จะต้องไปถึงโรงพยาบาลภายใน สิบ นาทีก็ได้ การที่คุณไปขับอย่างเงี้ยมันมันไป delay ชีวิตเขา ซึ่ง Cybertruck สามารถหลบเข้าข้างทางได้ซึ่งเขางงนะเขาบอก เฮ้ยเวอร์ชันอื่นเวอร์ชันก่อนหน้านั้นทำไม่ได้ ถ้ามีรถพยาบาลคือเราต้อง disengagement ก็คือแบบต้องจับพวงมาลัยรถแล้วก็หักหลบหลบเข้าข้างทางเอง แต่ตัว Cybertruck อ่ะมันมีกล้องที่สามารถ detect รถพยาบาลได้เสียงไซเรน ผมเดาว่าอีกอันนึงที่เขาสามารถ detect ได้ก็คือเขาต้องมีไมโครโฟนนอกรถ เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถ detect เสียงไซเรนได้ ก็คือตรวจจับเสียงไซเรนได้ แล้วเขาก็ทำการหลบเข้าข้างทาง อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทึ่งนะครับ ระหว่างที่เขาขับรถมาทั้งหมด สี่พันแปดร้อย กิโล อีกอันนึงที่เขาทึ่งเลยก็คือว่าตัวรถอ่ะจะสามารถขับผ่าสายฝนได้ แล้วก็ผ่าขับผ่าหิมะได้ ซึ่งรุ่นเก่าทำไม่ได้นะ รุ่นเก่าเนี่ยถ้าเกิดฝนตกหนักๆหรือฝนตกไม่หนักอ่ะบางๆอ่ะตัว Tesla Vision หยุดทำงานแล้ว แต่นี่เป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ไงเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันตกหนักแค่ไหนนะครับเขาก็บอกว่าฝนตกหรือหิมะตกเนี่ยก็ขับได้ แล้วที่แปลกใจกว่านั้นก็คืออย่างเช่นถนนบางเส้นทางอ่ะมันมันมีหิมะเต็มถนนใช่ไหมแล้วเวลาขับเนี่ยมันจะเกิดสลิดรถมันจะสไลด์ไปข้างๆทาง คืออารมณ์เหมือน drift อะครับคือรถมันจะควบคุมสูญเสียการควบคุม แต่พอเนี่ยพอใช้ Full Self Driving Version เนี่ยตัวรถเหมือนกับพยายามกลับมาที่เลนได้อะประคองรถอยู่ในเลนเวลาเลี้ยวโค้งตรงทางหิมะ คือคุณต้องรู้นะว่าในอเมริกาเวลามันมีหิมะแล้วเขาไม่ได้โรยเกลือ เกลือก็คือจะทำให้พื้นถนนอ่ะมันมันสากแล้วมันก็เขาเรียกว่ามี grip ก็คือจับถนนได้นะครับมี traction พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันไม่เกาะถนน รถมันก็จะสไลด์ แต่ตัวรถ Tesla Cybertruck มันแก้เกมแล้วมันก็กลับมาได้ เปิด Full Self Driving นะ ซึ่งเขาก็อึ้งว่าเฮ้ยปลอดภัยกว่าคนขับบางทีอีกซะด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีคนขับมาเนี่ยด้วยความที่ชะล่าใจอาจจะขับด้วยความเร็วสูง แล้วก็ท้ายปัดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทึ่งนะครับ อีกอันนึงก็คือว่าอันนี้คือเขาชมละเขาก็จะชมอยู่ทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกัน อย่างแรกก็คือเรื่องสเปคของรถก็คือตัวรถ Tesla Cybertruck นั้นถือว่าใหญ่มากๆ ช่องเก็บของข้างหลังเนี่ยโอ้โหคือกระบะแล้วมันปิดฝาท้ายได้อะก็อารมณ์เหมือนกับคุณมีรถเก๋งคันหนึ่งที่มีช่องเก็บของเท่ากับท้ายกระบะครับใหญ่มากๆ แล้วเขาบอกเขาใส่ของเข้าไปนี่อย่างกระเป๋าโดเรมอนเนี่ยใส่ยังไงก็ใส่ไม่หมด แล้วโอ้โหใส่ได้เยอะมาก แล้วยังจะมี frunk อีกโอ้โห frunk นี่ก็ใส่ของได้เยอะเขาบอกว่าโอ้โหมันเหมือนกับสุลต่านจริงๆเลยเวลาขับรถไปไหนนี่คือแบบไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่เก็บของเพียงไม่เพียงพอ มันดีกว่าโมเดลสามที่เขาเคยขับมาทั้งหมดเลยเขาบอกโอ้โหมันมันดีมากๆ อย่างที่สองก็คือโช้คลม โช้คลมเป็นอะไรที่ว้าวมากเขาบอกว่ามันเหมือนกับเรานั่งบนปุยเมฆคือเบาะของเราเนี่ยมันนั่งบนปุยเมฆเวลาเจอทางขรุขระหรืออะไรก็ตามเนี่ยโช้คลมของ Tesla Cybertruck เอาอยู่หมดเลย อันนี้ผมยืนยันนะ เพราะผมไปขับเซต Tesla Cybertruck มาแล้วนะครับ คลิปอยู่นี่เลยรีวิว Tesla Cybertruck หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมไปขับมาเนี่ยกับพี่วิวด้วยนะ แล้วก็กับหลายๆคน พี่ๆหลายๆคน เรารู้สึกได้เลย เราให้ความเห็นตรงกันว่า นี่มันไม่ใช่รถกระบะ มันเหมือนกับเป็น luxury car ที่มีหน้าตาเหมือนกระบะ จริงๆนะ มันเหมือนกับรถหรูยี่ห้อแบบบางยี่ห้อเลย ผมยังรู้สึกเลยว่าโช้คมันเกาะถนนแล้วมันนุ่มกว่า Tesla Model S อะอย่างหนึ่งเลยผมชอบมากกับ Tesla Cybertruck เวลามันเปลี่ยนเลนล้อหลังมันไปด้วย คือล้อหลังมันหักไปด้วยประมาณ สาม องศาถึง หก องศาได้บนท้องถนนบนไฮเวย์นะ ถ้าคุณใช้ความเร็วสูงเกินกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตัวล้อมันจะหักด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ความคล่องตัวเหมือน Tesla Model สาม เลย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับมันไม่เหมือนกับรถกระบะที่ผมเคยขับมา Rivian อาร์ วัน ที นะผมเคยขับ Rivian อาร์ วัน ที นี่เลยคลิปนี้เลยนะครับ ผมไปขับ Rivian อาร์ วัน ที มาผมยังไม่รู้สึกเลย ผมยังรู้สึกว่า Rivian อาร์ วัน ที อ่ะมันเหมือนรถกระบะ full size แต่พอมาขับ Tesla Cybertruck อ่ะด้วยความที่มัน มี steer by wire ด้วยนะก็คือล้อหลังมันหมุนได้ ไม่ว่าเวลาเข้าโค้งหรือเข้าที่จอดรถอะไรอะความรู้สึกมันเหมือนกับขับรถรถเก๋งคันใหญ่เท่านั้นเองอะไม่ได้เหมือนกับขับรถกระบะเลย อันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ไม่ลองไม่รู้ไปลองขับกันได้นะครับ มาอเมริกาไปลองขับกันได้นะ เพราะว่าคือความรู้สึกที่เขาพูดอะความรู้สึกที่ผมเจอมันความรู้สึกเดียวกันเลยว่ามันเหมือนกับรถหรูอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแค่หน้าตาเหมือนทรงเหมือนกระบะ โดนหลุมโดนบ่อโดนอะไรอย่างเงี้ยการสั่นสะเทือนที่เข้ามาในห้องมันถามว่าพูดง่ายๆถ้าไปเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ อ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเทียบกับรถ Tesla ด้วยกันใน segment เดียวกันหรือแม้กระทั่งเอา Model X มาเทียบอะผมยังรู้สึกเลยว่า Tesla Cybertruck ทำออกมาได้ดีกว่า Tesla Model X ครับมันมันต้องไปลองเอง อันนี้ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ใครก็ตามที่ได้ลองขับ Cybertruck ยังไงก็คอมเมนต์ลงมาหน่อยละกันในคลิปนี้นะครับอีกอันนึงเลยที่คุณแซคเขาบอกว่ามันเป็นกิมมิคที่เขาเอามาใช้ในรถนะครับ จริงๆเนี่ยขับรถ สี่พันแปดร้อย กิโลเนี่ยมันจะต้องเจอในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่แล้ว อย่าลืมนะครับ อเมริกาใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ สิบสี่ เท่าถึง ยี่สิบเอ็ด เท่านั่นแหละผมมีตัวเลขตรงนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้อะประมาณเนี้ยใหญ่กว่าประเทศไทยอะประมาณ สิบสี่ เท่านะครับเท็กซัสใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าอะคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ครอบคลุมเหมือนไทย คือต้องมองนะประเทศไทยยังใหญ่ไม่สู้เท็กซัสเลยเท็กซัสยังใหญ่กว่าไทยเลย ดังนั้นเนี่ยต้องมองว่าประเทศอเมริกามี ห้าสิบ รัฐเท็กซัสเป็นแค่หนึ่งในรัฐนะพื้นที่มันกว้างขวางมากมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับมันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นจุดอับสัญญาณ ดังนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้มีใช้ตลอดเวลาเขาก็เลยไปซื้อ Starlink มานะครับเป็น Starlink Mini แล้วก็ Starlink Mini มาแปะตรงหลังคารถนะครับก็จะแปะอย่างนี้เห็นที่รูปเลยนะฮะเขาใช้ Starlink Mini ระหว่างทริปตลอดเลยแล้วเขาก็บอกเขาเปิด Wi-Fi เล่นในมือถือดังนั้นเนี่ยไม่มีหลักกิโลเมตรไหนเลยที่เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้คุณแซคก็บอกว่าโอ้โหมันมันอยู่ในยุคที่เราเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตดีกว่าเราจะเปิดเพลงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ออฟไลน์หรือไม่บางทีคุณขับ Full Self Driving ไปคุณอาจจะอยากเช็ค Twitter หรือ Facebook ก็ได้เงี้ยคุณก็เช็คไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันทำอะไรไม่ได้พอมันมีอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็ฟัง YouTube ฟังเพลงได้อะไรเงี้ยนะครับทำให้เขาบอกว่ามันสะดวกสบายกับเขามากเลยสำหรับคนที่สนใจ Starlink Mini เป็นยังไงนะครับอ่ะก็มีคลิป tie-in มาอีกคลิปหนึ่งนะครับไปดูคลิปนี้ได้เลย หกหมื่นสองพัน วิวนะครับคลิปรีวิว spacex Starlink นะครับเป็นคลิปที่ผมยืม Starlink มาจากรุ่นพี่นะครับผมแล้วก็มารีวิวนะครับคลิปนี้เลยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เขาชมดีกว่าก็คือเรื่อง range estimate ของ Tesla ต้องบอกเลยว่า จี โอ เอ็ม ของ Tesla แข็งมาก ถ้าเกิดขับคนเดียวนะแล้วคุณขับคนเดียวเนี่ยคือพฤติกรรมการขับคุณมันค่อนข้างจะถาวรนะไม่ใช่ตอนเช้าคุณขับเนี้ยตอนเย็นคุณขับซิ่งอย่างเงี้ยอันนี้ก็ จี โอ เอ็ม มันจะไม่เท่ากันคือถ้าคุณขับด้วยพฤติกรรมเดิมทั้งวันทั้งคืนเป็นระยะทาง ห้าร้อย กิโลผมมั่นใจว่ายังไง range จี โอ เอ็ม มันจะตรงตรงในที่นี้คืออะไรคือบอกอย่างนี้ว่าเขาขับ สี่ สี่พันแปดร้อย กิโลเนี่ยเขาต้องไปชาร์จใน Tesla Supercharger ในอเมริกาหรือในต่างประเทศในยุโรปหรือในจีนหรือในประเทศอื่นก็ตามเนี่ยเขาจะมีคำว่า Trip Planner Tesla Trip Planner เนี่ยคือเวลาคุณสมมติคุณกดจาก จี พี เอส จากกรุงเทพไปเชียงใหม่อ่ะมันจะ automatic จิ้มให้คุณเลยว่าคุณจะต้องไปแวะชาร์จที่สถานีชาร์จ Tesla Supercharger แห่งไหนบ้างคือ Ecosystem ของ Tesla คุณหลุดไปไม่ได้หรอกถ้าเกิด Tesla Supercharger มันวางในตำแหน่งที่โคตรดีคือข้างถนนใหญ่ก็พอแล้วไม่ต้องแบบมีแอร์ไม่ต้องมีอะไรหรอกพอมันเป็นอย่างเงี้ยในอเมริกา ผมขับไปไหนก็ตามอ่ะผมแค่กดว่าสมมติผมจะไปโบกาชิก้าซึ่งห่างจากบ้านผมไปประมาณ พัน ไมล์ก็คือ พันหกร้อย กิโล ผมก็แค่กดไปปึ้ง มันก็จะเป็น Tesla Supercharger Section เอ่อ suggestion มาเลยว่ามันจะมี Tesla Supercharger ทุกๆ ห้าสิบ กิโลเนาะเขาก็จะบอกมาเลยว่าคุณจะแวะตรงไหน ถ้าเกิดคุณแวะสถานีแรกแบตเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แวะสถานีสองแบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าแวะสถานีสามแบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเขาให้เลือกเลย suggest มาเลย ดังนั้นเราก็เลือกได้เลยนั่นก็เรียก trip planner นะครับซึ่งคนนี้เขาก็บอกว่า range estimate ของ Tesla เนี่ยตรงมาก เพราะว่าเวลาเขาเลือกว่าเอ้ยเขาจะไปจอดที่ Tesla Supercharger ที่แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเขาไปถึงแบตจะเหลือประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาบอกว่ามันตรงมากๆ มันตรงในที่เรียกว่า over estimate ด้วยซ้ำจอบอกว่าจะถึงเนี่ยมีแบต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอเขาขับไปจริงๆ มันเหลือ ยี่สิบสอง คือเหมือนกับ Tesla เขาเผื่อมาให้หน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกเขาขับระหว่างทางเนี่ยมันไม่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดไปทางไหนอะแล้วเขาก็พูดเลยว่า supercharger network need no introduction supercharger network need no introduction เขาพูดอีกว่า they just always work and อันนี้ผมขึ้นประโยคที่เขาพูดขึ้นมาเลยนะเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้เลย คือประโยคนี้มันแปลว่าอะไรเป็นประโยคทองคำของคนใช้งานเทสลาทุกคนเลยทั่วโลกยกเว้นบางประเทศ คือมันเป็นประโยคทองคำที่ว่าคุณจะไม่สามารถขับ road trip ได้ถ้าไม่มีเทสลาเทียโต้ผมกล้าพูดเลยนะในอเมริกาเนี่ยคุณไม่สามารถขับ road trip ได้โดยไม่มีเทสลาถ้าเป็น อี วี ยี่ห้ออื่นนะครับ คือถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยมันมันแน่อยู่แล้ว ปั๊มน้ำมันมันเต็มอเมริกา ผมท้าให้คุณขับ อี วี อ่ะจากเมืองผมอะไป แอล เอ ก็ได้ รับรอง โอ้โห มันอย่างกับนรกอะไม่ใช่แค่นรกอะเหมือนกับผจญภัยล่าสมบัติอะไรสักอย่างเลยอะเพราะมันยุ่งยากมากๆ กับการหาสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ใช่ยี่ห้อเทสลายี่ห้อเทสลาเนี่ยทำ Supercharger Network ไว้ดีมาก ๆ อย่างที่เขาพูดเลย คือมันมันวางพอดไว้ทุกๆ ห้าสิบ กิโลอะแล้วไม่ต้องสแกน คิว อาร์ code เข้าไปปุ๊บ ดึงหัวเสียบเลย คือคุณสำหรับคนที่ใช้เทสลาในไทยคุณรู้อยู่แล้ว เวลาเข้าไปในห้าง ดึงหัวมาเสียบรถปึ้ง สะดวกสบายแล้วใช่ไหมครับเลเวลหนึ่งคุณลองคิดดูสะดวกสบายเลเวลสองมันอยู่ข้างถนนใหญ่ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้างถนนใหญ่ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีทุกหนแห่งในอเมริกา ทุกหัวเมืองในอเมริกา ทุกถนนทุกเส้นในอเมริกา มี Tesla Supercharger คิดดูดิว่ามันจะสะดวกสบายแค่ไหนทำให้เขากล้าพูดเลยว่าโครงสร้างของ Tesla Supercharger ในอเมริกาคือ the best แล้วผมก็เห็นด้วยกับเขานะ แล้วผมก็เสริมนิดนึงเลยว่าไม่มีรถ อี วี ยี่ห้อไหนในอเมริกาที่จะสามารถขับ road trip ได้เร็วได้เท่า Tesla อีกแล้ว ต่อให้คุณมี แปดร้อย โวลต์ก็ตาม คุณก็สู้ Tesla ไม่ได้ เพราะว่า Supercharger Network ของ Tesla แข็งมาก แล้วก็การชาร์จ flawlessly ก็คือไปปุ๊บเสียบชาร์จได้เลยไม่เคย down down ทำไมครับ ก็ถ้าสมมติอินเทอร์เน็ต down ก็มี Starlink ของอีลอนอะตั้งไว้ข้างบนโดเดย์แล้วก็จากนั้นก็ยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุยกันก็จบแล้ว ดังนั้นเนี่ย Tesla Supercharger ในอเมริกาเนี่ยเขาจะกล้า gaurantee ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ uptime ก็คือ downtime แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเขาไม่กล้าเคลม ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเดี๋ยวโดน sue นะครับ มันก็จะมีโอกาส down อยู่แล้ว ไอ้ down นั้นก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับก็สรุปจบเลยแล้วกันนะครับ ขับ road trip มาทั้งหมด สาม วันวิ่งวันละ พันหกร้อย กิโล intervene ทั้งหมดแค่ สาม ครั้ง รวมกันทั้งหมดประมาณ แปด กิโล คุณลองคิดดูนะครับ <laughs> คุณลองคิดดูนะครับว่าเห็นภาพอะไรไหม อนาคตถ้าเกิดทุกอย่างมัน smooth ก็คือเป็น end to end network ทั้งทั้งระบบเลย รวมถึงไอ้ที่จอดรถเนี่ย เราก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยได้ไงครับ robotaxi ก็ใช้งานได้เลย อันนี้มันเป็นแค่การทดสอบให้เห็นว่า road trip สี่พันแปดร้อย กิโล นี่ยังไม่จบนะ นี่แค่ครึ่งประเทศนะครับ ยังไม่ถึงน้ำตกไนแองการานะ ยังไม่ลงมานะครับเขาจะมาเท็กซัสด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าขับกันจริงๆ รอบรอบอเมริกา ผมเดาว่าน่าตัวเลขน่าจะถึงประมาณ หมื่นห้าพัน กิโล น่าจะทะลุด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันมันเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยว่าเขาจะถึงไหมนะครับ หมื่นห้าพัน กิโล ผมว่าเกินนะ เพราะว่าผมขับจากเมืองดาลัดไปน้ำตกไนแองการาไปกลับอย่างเดียวก็ เจ็ดพัน กิโลแล้วอะไปตอนนั้นไปเชฟวี่ทาโฮกับเพื่อนนะครับ บ้าบอมากนะครับ ตอนนั้นวัยรุ่นนะ ตอนนี้มีอายุแล้วไม่ไหว และยิ่งมีครอบครัวนี่ก็ไม่ทำแล้วนะครับ เอาล่ะ ถ้ามาถึงในช่วงของ Blink Drive Take นะครับ จะฝากอะไรในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าการขับรถ อี วี ในอเมริกา มันเป็นเรื่องท้าทายมากๆ ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อเทสลาคุณทำไม่ได้เลยล่ะ ผมกล้าพูดเลยคุณทำไม่ได้หรอก ยิ่งเอา Chevy Bolt ผมไปเนี่ยโห รับรองคุณได้นอนโรงแรมแน่นอน ได้กินข้าวลิงแน่นอน เพราะว่าสถานีชาร์จในอเมริกามันไม่ได้ไม่ได้ดีเหมือนไทยดีกว่า สถานีชาร์จในไทยเข้มแข็งมาก คือแบบมันมีทุกหัวหย่อมย่านละ แต่ถ้าเทียบในอเมริกาเนี่ย ถ้าคุณไม่มีเทสลาคุณขับข้ามเมืองไม่ได้เลย คุณต้องขับรถน้ำมันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาจะไปต่างเมืองผมก็จะเลือกเช่าเทสลานะ ไม่ได้แบบเลือกเช่ารถน้ำมัน ประมาณนี้ละกัน นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ยอดขายเทสลาในอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะในรถยนต์ไฟฟ้า ไม่เพียงแต่แค่ว่ารถจีนยังไม่ได้มาตีตลาดหรอก ถ้ารถจีนมาตีตลาดยอดขายอาจจะมีการที่แบบว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ฉีกกันขนาดนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งทั้งนั้นน่ะในส่วน majority ของคนอเมริกาก็ยังเชื่อมั่นในแบรนด์เทสลาเพราะว่าเขาสร้างสถานีชาร์จให้นะครับเทสลามีนโยบายอยู่แล้วว่าไปประเทศไหนสร้างสถานีชาร์จให้ประเทศนั้นนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็ไม่ได้ฝากอะไรมากหรอกครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคนที่อยากจะอยากจะพิสูจน์ fact ว่าคุณแซกนั้นนะเขาไปได้จริงไหม ผมก็จะทิ้ง Twitter ไว้ในคอมเมนต์นี้นะครับ ทุกคนไปเปิดดูกันได้ว่าเขาเดินทางไปถึงไหนแล้ว ในวันที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเขาอาจจะกลับถึงบ้านแล้วก็ได้นะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย